นี่ครับ เทลงไปเลย จวดจาด โอ้ <laughs> นี่ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ขาวจุนพูนเลยบัดนี้ ขอใส่มือพี่น้อง Hello everyone everywhere สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อนี้ ทุ่งนาใต้ตีนเขาครับ แต่ว่าคลิปออกช่วงเที่ยงเนาะครับนะ พ้อกันช่วงเที่ยง มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆครับพี่น้อง เมนูก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวกับพริกจี่ ขาดบ่ได้นะครับพริกจี่นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ใส่เอ็นแก้วครับ นี่ จักสิเคี้ยวได้บ่ได้พี่น้อง เมื่อคืนต้มเบิดคืนเลย <laughs> เอ็นแก้ว แล้วก็มีเนื้อเสือครับ นี่บางๆ เฉือนบางๆมา ลุงอ้วนใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำฮ้อนราดเลย อ่ะ ฟ้าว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  โอ้ น้ำมันฮ้อน มา โอ้ นี่ โอ้ เอาพี่น้อง เอา นี่ครับ เทลงไปเลย จวดจาด โอ้ <laughs> นี่ ว้าว เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ขาวจุนพูนเลยบัดนี้ อ่ะ ลุงอ้วนก็ปรุงไปแน่แล้ว ขอชิมก่อนพี่น้อง เมนูเวิร์นบ้าเลยมื้อนี้ น้ำซุปนัวดี อ่ะ พี่น้องมา มาแซ่บๆกันไปเลย อ้วนขออนุญาตเอาส้อมนะครับ <laughs> เอาส้อมม้วนเลย เดี๋ยวมีผัก มีโหระพาครับ ที่บอกไปแล้ว มีโหระพา มีพริกจี่ แล้วก็มะระ มีแคบหมูครับ ลุงอ้วนใส่ตะเกียบบ่ถนัดไหม พู้นนะ เอ็นแก้วพี่น้อง กรุบกรุบ อยากเหนียวจังหน่อย พริกจี่ เข้ากันคัก ขอใส่มือพี่น้อง นี่ฝากออกมาพี่น้อง เลอะๆ ไปเลย โอ้ โอ้ พี่น้อง เอ็นแก้ว พี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ เหมือนกัน เหนียวครับพี่น้อง เหงื่อสัดออกแล้ว <laughs> พี่น้องมา เหลือจะมีทูเกเตอร์ มื้อนี้นวลเอาเส้นหมี่มาครับ หมี่เหลือง แซ่บ ตัวเนื้อลายเสือกับเอ็นแก้วครับ อยากบดยากอยู่พี่น้อง ส่วนน้ำลงพอดี ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง บรรยากาศใกล้ค่ำเนาะ หนักเส้น <laughs> เอ็นแก้ว บ่ผ่านพี่น้อง บอกไว้ก่อน <laughs> เหนียวแฮง เดี๋ยวลุงอ้วนเอาไปต้มใหม่ ทีมงาน อ๋อ พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย แซ่บครับ เป็นเมนูง่ายๆ มื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยว ลุงอ้วนน่ะใส่เนื้อลายเสือ แล้วก็ใส่เอ็นแก้วครับ โอ้ แต่ว่าอยากเหนียว เพราะว่าลุงอ้วนต้มมาบ่ดีครับ เมื่อคืนก็ต้ม ต้มไว้ทั้งคืนเลย เอ็นแก้วนี่ แต่ว่าเหนียวขนาด กินยากๆ หน่อย ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย อาจจะมีแก้มือให้พี่น้องใหม่ <laughs> แต่ว่าแซ่บครับ โดยรวมแล้วแซ่บ แต่เพราะว่ามีพริกจี่ มีโหระพา มีมะระ แล้วก็ผักสลัด กินกับก๋วยเตี๋ยวเลย อ่ะ เอามาฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันกับบรรยากาศดีๆ ทุ่งนาใต้ตีนเขาครับ อ่ะ ผู้ใดเดินทางมาช่วงสุดท้ายกับลุงอ้วน ลุงอ้วนก็กราบขอบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ ฮักกันแพงกันก็ฝากกันเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ลุงอ้วนเนี่ย ทางช่องยูทูบ ช่องเฟซบุ๊กแฟนเพจ แล้วก็ทางช่องติ๊กต็อกครับ แค่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์มาเบิ่งลุงอ้วนก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับลุงอ้วนแล้วครับ อ่ะ มื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆ สิครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน